ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เนี่ยพื้นที่ว่างเยอะแยะ ลากมาหาตัวเองก่อน ลากมาหาตัวเองอ่ะ ลากมาหาตัวน้องอ่ะ ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน นั่นแหละพอแล้ว แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย ให้มันแหลมๆหน่อย
ทำไปเลยไม่ต้องมามอง
เอาใหม่ เอาใหม่ อันนั้นไม่ได้
ลบลบ
ไม่ต้องลบ เราไม่ได้เขียนในนี้ นี่เขียนในนี้ เอา
ต่อไปนะ ถ้าแม่เธอให้ดูการ์ตูนอีกนะ จะตีแม่ให้ดูไม่ตีลูกแล้ว เออเอออย่างกับคนผีบ้า
ลากลงมาหาตัวเอง
ขนาดขีดถูกยังทำไม่เป็นเลย แล้วจะไปเรียนยังไง
ลากมาหาตัวเองอย่างนี้ แล้วก็ลากขึ้นข้างบนอย่างนี้ อย่างเงี้ย ดู แล้วก็ทำ อ่ะ ลากตรงลงมา ลากตรงลงมา ลงมา ลงมา ลากตรงลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปยาวๆอ่ะ ยาวๆไปเลย ตรงๆยาวๆ
โอเคได้แล้วทำมันใหม่ทีนี้
ลองดูอีกทีนึง ทำแบบเหมือนเมื่อกี้ที่ทำอ่ะ ลากตรงลงมา
ตรงไหน
ตรงนี้ไงพื้นที่ว่างเยอะแยะเลย ลากตรงลงมา ง่วง ทำการบ้าน ง่วง
ดู
ลากตรงลงมา ลากตรงลงมา
ดูมาอยู่
ยังไม่ลง อันนั้นไม่เรียกว่าลง อันนี้เรียกว่าลากไปตรงๆยาวๆอันนั้นอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ลากลงตรง ลากลง ลากลงมา ลากลงมาหาตัวเอง ลากขึ้น พอแล้ว แล้วก็ขึ้นเลย พอแล้ว แล้วก็ขึ้น จากปลายนี้ ปลายนี้ขึ้นไปนี่ นี่จากปลายนี่ จากปลายที่น้องสุดไว้น่ะ ตรงนี้ ลากขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย นี่ เหมือนอันเนี้ย
ทำเหมือนจะเข้าใจแต่เข้าใจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าจะให้น้าสอน
ค่ะ ไม่ได้ เอาใหม่ ยก เขียนใหม่ ลองเขียนอันนี้ดูดิ ขีดม้าก็ได้เอาม้ายังไม่เคยลบ
ไหน
ตรงอันนี้กับอันนี้อันไหนอันเล็ก ขีดอันเล็ก
ให้คิดถูกติ๊กถูก
ตรงไหน
ติ๊กถูกเป็นไหมอันนั้นไม่ใช่แล้วน่ะ
ไม่ใช่ นี่ต้องตรงนี้
ใช่ไหม
ลากลงตรงมาหาตัวเองถือดินสอดีๆค่ะ ถือดินสอดีๆ
โอเค
ตรงนั้นแหละลากลงมาหาตัวเอง ลากลงมาหาน้อง
อันที่เขาให้ลงก็จะขีดตรงอันที่เขาให้ขีดตรงก็จะขีดลง
ลากลงมาหาน้อง พอ
ขีดขึ้น
พอแล้วพอแล้วแล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้นขึ้นอย่างนี้
เนี่ยแบบเนี้ยตัวอย่างเขาเนี่ยทำเป็นไหมเนี่ยตัวอย่างเนี่ย
เอาลากขึ้นอย่างนี้ นั่นแหละฆ่าไปเลย ฆ่าช้างฆ่าม้าไปเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ เหมือนกับกากบาทแต่อันนี้มันเป็นขีดถูกอ่ะ
มัน
ฆ่าไปฆ่าขึ้นไป
ไม่สวยอ่ะ
ยาวขึ้นไปเลยไม่สวยก็ไม่เป็นไรลองทำดู ลากขึ้นไปค่ะจะหยุดดินสอทำไมอ่ะ มันก็จะสกปรกอย่างนั้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ให้วาดรูปม้าให้ติ๊กถูก มันวาดขีดเส้นตามม้าน่ะดูดิ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ขีดนี้
เฮ้ยจะมัน
เนี่ยอย่างเงี้ย จึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย นี่ เนี่ย เนี่ยน้องเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย ลากลงมาหาตัวเอง ลงมาหาตัวเองค่ะ ลงมาหาตัวเองแล้วขึ้นไป ขึ้นไปยาวไปยาวยาวไปเลย ตรงตรงยาวๆเลยไม่ต้องโค้ง
จากโค้งทำไมให้ขีดตรงขึ้นเลยดูดิเขาหวังทำไมทำไม่ได้อ่ะ
เนี่ย ขี ดค่าอย่างนี้ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
ลบออก
มันก็ต้องลบออกนั่นแหละให้น้องทำเอง เอา
ฉันใจไม่เย็นนะฉันอยากจะตีมันแล้วเนี่ย
จาก ทำไม
ลงมาหาตัวเองค่ะ ลงมาตรงๆค่ะตรงๆเลย ลงมายังมองไม่เห็น แล้วก็ลากขึ้น ขึ้นค่าม้าไปเลย ขึ้นยาวๆไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกให้คลิกขึ้นตีขึ้นเดี๋ยวจะโดนตีนะ
เนี่ยน้องต้องลากให้มันตรงๆ
แค่นี้ก็ทำไม่ได้มันจะโง่อะไรขนาดนั้นนะเฮ้อหอม
เอา
หัวสมองเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวเหรอ อย่าไปอย่าหวังเลยนะว่าจะได้เล่นเกมจากน้าอีกนะ อย่าหวังเลยนะ YouTube ยูเธอไม่ต้องมาขอเลยนะต่อไปอ่ะ
เอาค่ะ ขีด ถูก ตรงๆมาหา